สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับนิ้งแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรามาซื้อของกันค่ะ มาที่ตลาด Farmer Market ที่ Temple City นะคะ จะคนละ Farmer Market ที่พาไปครั้งที่แล้วนะคะ ก็จะอยู่ไม่ไกลอะค่ะ ขับรถประมาณ 5 นาทีถึงค่ะ ตอนนี้นะคะ โอป้าก็กำลัง เตรียมพร้อมให้โอจินอยู่นะคะเอาโอจินใส่รถแล้วก็ตลาดที่นี่เขาก็จะมีขายคล้ายๆกันกับที่ Alhambra Farmer Market นะคะ ก็จะมีผักผลไม้ต่างๆ สดๆจากฟาร์มนะคะ แล้วก็ จะไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในด้วยกันเลยนะคะ โอ้โห วันนี้โอป้าใส่เสื้อ มวยไทยนะคะ มวยไทย fighter นะคะ How do you like this shirt?
I like it. Cool, right?
โอป้าชอบมวยไทยมากค่ะ อันนี้ก็เลยซื้อมาให้จากตลาดนะคะ เรามาถึงข้างในกันแล้วนะคะ ตลาดนี้จะเล็กกว่า Alhambra Farmer Market นะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรขายมั่งนะคะ Which way, Daddy?
Oh, there's a line, I think, for that one, but we'll walk down this way first.
อ๋อ We're gonna come back to this shop.
Let me check. Oh, green papaya. Oh, no, that's not papaya.
<laughs>
Sorry.
จากตรงนี้เข้าไปอีกทีนึงนะคะ ร้านแรกนะคะ ก็เป็นร้านขายดอกไม้ต้นไม้นะคะ มีต้นดอกมะลิด้วยค่ะ อันนี้ต้นดอกมะลิ ส่วนนี้ต้นอะไรไม่รู้ อ๋อ นี่น่าจะเป็น ของกินหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผัก ดอกกุหลาบนะคะ Daddy, do you need more orange?
Big bag of orange.
มันก็จะเป็นมันนะคะ มันไข่ไก่เห็ด อันนี้คือเขากั้นไว้ไม่ให้เข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าต้องอยู่ไกลๆหน่อย มะเขือยาวน่ากินมากเลยค่ะ ลูกเล็กๆ เดี๋ยวจะกลับมาซื้อมะเขือยาว มีมะรุมขายด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นผลไม้อบแห้ง คือทุกคนที่ซื้อจะต้องยืนอยู่นอกเชือกนะคะ เขากั้นไว้เพราะมันมีไวรัสเนี่ย
Baby next to you.
Hey.
<laughs>
Say hello, cat.
She got tired of pushing the baby around, so she's like, I'm gonna jump in the thing.
Hello.
Say hello.
Hi.
Hi, Mama.
Do you wanna be his first friends? He never have friends.
Oh, come on.
Hey.
He's like, oh.
<laughs>
Yeah, you'll change. That'll change in a minute.
Oh yeah, you gotta start talking soon.
Oh, so cute.
That's a cute baby you got there. And a little monkey, I think, right? Little monkey.
Yeah.
<laughs>
It's only a toy. <laughs> Tell him bye, buddy.
Oh.
Bye. Bye bye.
<laughs> He's a little scared.
<laughs> Bye. Have a good day.
Take care of you as well.
โห อันนี้ร้านนี้มาไกลเลยค่ะ จากเฟรสโนนะคะ โอ้มีบวบหอมด้วยมองเห็นแล้ว อันนี้คือแถวที่จะเข้าไปในร้านนะคะ แถวค่อนข้างยาวเลยค่ะร้านนี้
Got bitter melon.
Where?
I think that's bitter melon. Maybe they have papaya too.
คือตอนนี้เรากำลังมองหามะละกอกันอยู่นะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าร้านนี้เขาจะมีมะละกอหรือเปล่า เพราะว่าที่ตลาดที่ตรง Alhambra Farmer Market เขามีมะละกอดิบขายนะคะ นี่เรากำลังมองอยู่ว่า <laughs> เขามีหรือเปล่า แต่ว่าไม่รู้ว่าต้องรอลายอีกนานแค่ไหนนะ เพราะว่าลายยาวมากเลยค่ะ ตอนนี้พวกเราเปลี่ยนใจนะคะ ไม่รอลายแล้วเพราะว่าลายมันยาวมากเลยแล้วเราก็ไม่เห็นว่าเขามองไปแล้วไม่มีมะละกอนะคะ เพราะว่าอยากได้มะละกอสดๆเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินกลับไปทางนู้นอีก ดูอีกรอบนึงว่าอยากจะได้อะไรอาจจะซื้อมะเขือยาวนะคะ มะเขือยาวเพราะเห็นมันเป็นลูกเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อผักที่ร้านนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะซื้อถั่วฝักยาวแล้วก็มีถั่วพูด้วยค่ะ แล้วก็จะซื้อ มะเขือยาวด้วยนะคะ เดี๋ยวแต่ว่าต้องรอคิวก่อน Hi. Can I get half pound?
Huh?
Half pound?
A pound?
Yes. ถั่วพูนะคะ
$4.
Yeah, can I get one of these? Yeah, I mean two, two.
One or two?
Yeah, เอาถั่วฝักยาว And how much for this?
Huh? $3 a pound.
Can I get one?
Huh?
1 pound? ได้มาแล้วนะคะ ก็จะมี ถั่วพู มะเขือยาวแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ทั้งหมดนี่คือ 11 ดอลลาร์นะคะ ประมาณ 300 กว่าบาทไทยนะคะ300 นิดๆนะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงที่เราเตรียมมานะคะ ถุง Daddy, I think should we get kale for mom and dad to make juice?
<laughs> I think they already have kale. Yeah.
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่อีกร้านหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะมาซื้อ ผักเคลนะคะ แล้วก็ อาจจะเอาใบอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ เอาไปทำน้ำผักปั่นนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอแถวอยู่นะคะ Can I get one kale and one this?
Huh?
Yeah.
Is $4?
And can I get one radish too?
Tuscan kale.
Want me to cut the leaf?
Yes, please.
Yeah, Tuscan kale. And cut green beans.
And can I get 3 tomatoes? I mean half pound.
A pound?
Yeah.
And I think that's it.
That's a pound. I'll give you $2.
Yeah. Okay.
So 7.50. Okay, here you go.
Oh. ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ซื้อของกันเสร็จแล้วนะคะ มันตลาดนี้มันเล็กมากเลย แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่มาเหมือนกันนะคะ ก็ได้ของเท่านี้นะคะ หมดไปประมาณเกือบ20 ดอลลาร์ ก็ประมาณ 500-600 บาทไทยนะคะ ก็ได้ผัก สดๆนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะไปหาอะไรกันกินต่อนะคะ ก่อนเข้าบ้านก็เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าจะกินอะไรกันดี โอป้ากำลังดูอยู่ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยังไงก็หวังว่าคงจะมีความสุขกับคลิปที่หนิงทำให้นะคะ ให้พี่น้องทุกคนได้เห็นการใช้ชีวิตของหนิงนะคะ ที่อยู่ที่อเมริกานะคะ ว่าเรามีไปไหนไปทำอะไรมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ ยังไงก็ ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ตอนแรกพวกเราว่าจะกลับบ้านนะคะ แต่ว่ามาแวะซื้ออาหารก่อนนะคะ เป็นอาหารเวียดนามค่ะร้านนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ นี่ค่ะเขาเอาแหนมเนืองมาวางเพิ่งทำเสร็จเลย อันนี้เหมือนขนมถ้วยฟูเลย